พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ ปีนี้นาหยังมาแล้งคักแล้งแน่ ข้าวบ่มีน้ำจักเม็ด เบิ่งเด้อ เฮ็ดจั่งใดสิได้กินข้าวกินปลา แล้งน้ำคักแน่ ฝนก็จักไปทางใดเบิด ไปตกแต่อยู่กรุงเทพฯ เมืองอุดรมันบ่มาตกเลย อันนี้ข้าวเฮาดำได้ อันนี้เป็นข้าวเหนียวประมาณจักเดือน น่าจะเดือนหนึ่งพอดี แตกกอ แต่ว่าน้ำมันบ่มาส่ง เลยได้ส่ำนี้แหละ อันนี้เขียวได้ย้อนปุ๋ยอินทรีย์เด้นี่ บ่มีปุ๋ยอินทรีย์นี่ตายเหลืองละ ข้าวพื้นเพิ่นเหลืองหมดแล้ว ข้าวเฮาเขียวงาม ขนาดบ่มีน้ำ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ฮะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฝ้าแม่อย่างเดียว นางสโนไวท์ เอ้ย เมื่อยใจกับการทำนา แค่นี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ